ก่อนเริ่มคลิปนะผมเราขอเบาเสียงนิดนึงนะครับเพราะว่าเพลงนั้นติดลิขสิทธิ์นะ <laughs> ก็คลิปที่แล้วผมติดลิขสิทธิ์ไปแล้วรอบหนึ่งนะฮะ โอเคแล้วผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม MQK แล้วนะผมวันนี้เราอยู่กันในแมป Shockwave Racing นั่นเองนะผม ซึ่งเป็นแมปกระโดดที่เร็วมากๆเลยนะฮะมันคือมันเร็วจริงๆนะทุกคนอ่าดู คือผมก็เล่นเกมนี้ไม่ค่อยเซียนหรอกนะแต่ว่าก็พอเล่นได้ก็พอเล่นได้อยู่ คืออย่างน้อยผมก็เล่นเป็นนะนะ อย่างน้อยก็ พอได้ถึงแม้จะไม่เซียนนะฮะใครที่แบบว่าเซียนแบบนี้ก็ช่วยบอกเทคนิคของผมให้นิดนึงนะเองนะ เออแล้วก็เอ่ออันนี้ที่จริงๆที่รีบเปิดไม่ใช่เพราะอะไรนะฮะก็คือบทมันนำแล้วนั่นเองนะฮะ <laughs> บทนำครับผมก็เลยต้องทำอย่างนี้ รีบนิดนึง อันนี้คือแบบว่าแข่งขันเร็วที่สุดนะครับผมก็เลยต้องรีบนิดนึงนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวนั่นไงมันจะเป็นอย่างนี้ผมจะแพ้ ใช่ นี่กูแพ้อีกแล้ว โอเคนะผมเราสามารถพูดตรงนี้ได้นะผมสำหรับสำหรับ เอ่อคลิปนี้นะผมผมขอทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับผมช่องผมนะครับเริ่มพัฒนาขึ้น ระดับหนึ่งแล้วนั่นเองนะฮะ ก็ ขอบคุณสำหรับทุกคนจริงๆนะครับที่กดไลค์ครับผมเข้ามานั่นเองนะครับ โอเคครับเล่นกันเล่นต่อกันเลยนะฮะก็โอเค โอเค โอเค โอเคโดนบังโอเค คลิปนี้อาจจะไม่ได้ผมอาจจะดูเล่นง่อยๆก็ขออภัยขอโทษมานะที่นี้ด้วยขออภัยอภัย ชอบพูดคำผิดแฉลงผิดเออ เฮ้ยตกโอ้ตายตายไหมเนี่ยตายไหมเนี่ยไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายแต่กูว่าไม่ได้ที่หนึ่งแน่เลยโอ้เอ้าตายได้ไงอ่ะตะกี้หลุดแล้วไม่ใช่เหรอ หลุดแล้วตะกี้หลุดแล้ว โอเครอด กี้มันหลุดแล้วนั่นน่ะโอ้โหมันเร็วกันจังอ่ะ อยากรู้ที่หนึ่งของเกมนี้แม่งที่หนึ่งของเซิร์ฟนี้มันเท่าไหร่วะ แปดสิบสี่กูเพิ่งสามสิบสองชนะวิน โอ้ ชนะแบบรัวๆนะครับผมเพราะว่ามันจะอันนี้มากกว่านะฮะผมจะมีเปอร์เซ็นต์ชนะมาก อันนี้อยู่ในโหมดบึงนั่นเองนะฮะโอ้โห โหมดบึงนี่คือผมเกลียดมากเลยนะเพราะว่ามันแบบว่าไม่รู้ดิมันมันรู้สึกยากกว่าแบบอื่นๆอ่ะ มันมันรู้สึกว่าแบบมันยากอะทุกคนเข้าใจป่ะ คือ มันยาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากถึงขั้นที่ผมว่าผมเกลียดนะ มันก็คือยากอยู่ในระดับที่ พอสมควรอะ เสือกแบบนี้กูเสือกเร็วเนาะ แบบนี้กูเสือกนำเพื่อนเลย แบบนี้กูนำเพื่อนเลยเนี่ย โอ้โห ทำไมตะกี้กูไม่เห็นเป็นอย่างนี้บ้าง ฮึบ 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 โอเค คือผมจะดูไม่เซียนเพราะว่ากูเล่นในโทรศัพท์นี่แหละ เฮ้ยเส้นชัยอยู่ด้านหน้าแล้วเว้ย ใกล้ผ่านละ ใกล้ผ่านละ อีกนิดนึง ใกล้ผ่านละ โอเค เราชาร์จแรงไว้ เก็บแรงไว้กระโดด โอเค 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 กูตายตั้งแต่ต้นเลย เย้ โอเค เราชนะ อย่างน้อยกูขอชนะสักสองรอบในชนะรัวๆ เพราะว่าอยากชนะไง อยากชนะกับเขา เราอยากเก่ง เราอยากมีวินเยอะๆ คลิปนี้จะไม่ตัดเยอะนะครับ เพราะว่าจะได้ดูความเป็นเรซิ่ง ของเกมนี้นะครับว่า เรซิ่งเป็นยังไงนะฮะ คือ คือจะตกตะกี้ ฮึบ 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 โอเค ผ่านได้ไงวะตะกี้ ฮึบ ก่อกำแพงกระโดด อย่างกับสไปเดอร์แมน ฮึบ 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 เฮ้ย คน เฮ้ย โอ้โห อุ๊ย เกือบตก เกือบตก สุดยอด ตะกี้รอดได้ไงวะ เฮ้ย ตะกี้เกือบไม่รอดแล้วนั่นน่ะ ฮึบ ฟึบ ฟึบ โอเค ผ่าน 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 ผ่านอีกรอบแล้ว ผ่านอีกรอบแล้ว โอเค ต่อ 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 ทุกคน อยากจะชนะสักเยอะๆหน่อย เยอะๆหน่อย เอาชนะเยอะๆหน่อย เยอะๆ เยอะๆ เอาชนะเยอะๆนะทุกคน น่าจะเล่นได้อยู่ประมาณสองสัปดาห์ โอ้ย ตก <laughs> ตก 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 โอ้ย ตกอีกแล้ว เอาจริงกันบ้างดีกว่ามา เอาจริงกันเลยมา เราต้องเอาจริงกันแล้วทุกคน ถ้าเราตกขึ้นมาเรามีสิทธิ์ เรามีสิทธิ์หงุดหงิดสูง ฟึบ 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 โอเค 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 speed อันนี้คือ speedrun มากๆเลยนะ เพราะว่าเกมนี้มันเป็นเกมแนว speedrun นะครับ ผม โอเค กูตก คือผมก็ไม่เชื่อว่าผมจะถนัดแบบแนว speedrun นะ แต่ว่าก็คือเป็นสายที่ผมเก่งที่สุดแล้วล่ะใน speedrun แบบกระโดดด้วยนะ คือแต่ว่ามันไม่ใช่ไอเกมเนี้ย ไอเกมเนี้ยยาก ไม่รู้ใครมองว่ามันยากเหมือนผมไหมนะ แต่ผมว่ามองมันยากมากนะ โอ้แพ้ เอ้ยไม่ชนะ เอ้ยชนะ ชนะ <coughs> เราผู้ที่วิ่งเร็วที่สุดบ้างดีกว่านะครับผม โอ้ ชื่อผมนะครับ อันแรกเลยนะครับ คือ เจ ดี โอ ยู โอ้ เกลียดมาก กูว่ามันต้องแบบเร็วที่สุดแน่เลย ใช่ไหม เฮ้ยชนะแบบรัวๆโอเคชนะแบบรัวๆไม่เท่าไหร่ชนะแบบรัวๆ อุ้ย ปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยอย่าจะทำอย่างนี้ไม่เอาโอเค รอดรอดรอดได้ไงวะตะกี้ โอเค ฟึบฟึบฟึบโอเค โอเค เกมนี้มันยิ่งวิ่งเร็วมันยิ่งวิ่งเรื่อยๆมันยิ่งแบบ ยากขึ้นทุกคนโอ้โห ตะกี้เห็นไหมตะกี้คุณเห็นอะไรไหมเกือบตาย ไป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 เพิ่มไปต่อไปต่อ ขอบคุณเลยเกือบตายแล้วตะกี้ ไปครับไปครับไป let's go ฮึบหลบไม่เชิงหลบตะกี้ ฮึบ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 หลบอันนี้ของหลบของจริง อันนี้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 ค่อยๆไปดีกว่า กลัวกลัวตาย เฮ้ยเฮ้ยโอเค yes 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 ตอนแรกกูนึกว่ากูจะกระโดดไม่ผ่านเพราะว่าไอ้ตรงกระโดดหมด โอ้เกือบแล้วโอเค ไปไป ไปไปไป ไปไปไป ไปไป โอ้ยยากอยู่นะยากอยู่นะยากอยู่นะ ยากอยู่ยากอยู่ยากอยู่ทุกคน ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบ ฟึบ ฟึบโอเค ผ่านได้ไงวะ คือเอาเอาอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปเลยถ้าผมเล่นอะไรดูโง่ๆหน่อยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะเพราะว่าผมเล่นไม่ค่อยเก่งจริงนะเกมนี้ ก็คือพอเล่นเป็นแต่ว่าไม่เชิงว่าเก่งเออนั่นไง โอ้โห อุ้ยยาก ชึบชึบ สีฟ้าๆผมไม่ค่อยชอบเหยียบอุ้ยมันเร็วจังวะตะเกียคิดมันเกิดอะไรขึ้นมันเร็วมาก มันเกิดอะไรขึ้นผมตามไม่ทัน เอ้ยโอ้มันเร็วเกิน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 บางที บางทีบางทีนะน้องๆบางทีบางที เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โห เอาจริงกันสักหน่อยก็ได้ครับผมมาเอาจริงกัน มาเอาจริงกันเลยดีกว่า เอาละฮะผมอาจจะเงียบไปสักพักนึงนะฮะเพราะผมเอาจริงนั่นเองนะฮะ โอ้โหลุ้นอยู่นะ ลุ้นอยู่นะ ลุ้นอยู่นะว่าจะเข้าไหม ฟึบฟึบ โอ้โห ไม่ผ่านแล้วมั้ง โอเคเรามาสุ่มอะไรกันบ้างดีกว่านะผมมีเงินสี่ร้อยกว่าบาทนะ เรามาสุ่มกันดีกว่าอันนี้เป็นสี ที่กูใช้โอเคกันกูสุ่มนะ อยากได้ระดับโหด สีม่วง โอ้เกลือ เกลือว่ะเกลือว่ะน้องๆ จริงๆอันที่ผมใช้อยู่ก็อันนี้ อันนี้ โอเคเดี๋ยวกูจะ เล่นอีกรอบหนึ่งครั้งนี้จะฝึก ครั้งนี้เราต้องฝึกนะฮะ ถ้าสมมติว่า ถ้าคลิปนี้มีคนเกิดไลค์ให้เกิน เอาสักห้าไลค์ก็พอแล้ว ถ้าคลิปนี้เกินห้าไลค์ผมจะกลับมาอัดอีกรอบหนึ่ง <coughs> เอาบูมแมลงก็ได้บูมแมลงบูมแมลง มันจะเอาเร็วที่สุดกันวะ ไม่รู้แฮะ เดี๋ยวกูเอาหมดอะได้หมด เป็นบูมแมลงโอเคบูมแมลง คือบูมแมลงผมไม่ได้เก่งนะแต่คือกูชอบมันสนุกดีด่านมันสั้นและง่าย ฮึบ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  ฮึบ ฮึบฮึบ อุ้ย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 ตกเกือบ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  กระโดดเฮ้ยโอ้โหเดียวเองอะไรวะ โอ้ยเครียดเลยทีนี้ไป ฮึบฮึบไป ฮึบฮึบโอเค โอเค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  ฮึบ ฮึบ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 ไป ฮึบฮึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบ โอเคถึงจุดที่เราตายตะกี้ละ ไปไปไปเฮ้ยเส้นชัยอยู่ตรงนู้นเส้นชัยอยู่ตรงนู้นเฮ้ยมีคนวนกลับแล้วไม่นะ ไม่ คือบูมแมลงก็คือต้องวนกลับนั่นเองนะทุกคน ไม่นะมันมีคนวนกลับแล้วอ่ะ รีบเร็วรีบเร็วรีบเร็วนฤเบศ ก็คือชื่อจริงๆกูชื่อนฤเบศไง โอ้โหไม่ทัน มันเร็วกันจัง มันเร็วกันจังเลยโอ้โหเร็วกันมากเลย เอาอีกสักรอบไปจนกว่ากูจะเอาเอาอีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึงกำลังหนุกกำลังมันเลย เพิ่งอ่านมาสิบเอ็ดนาทีเองไม่เป็นไร อีกรอบนึงอีกรอบนึงอีกรอบนึง ไปบึงด้วยประเด็น จะหมดบึงเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนั้นมันเก่งจังวะ คิดไปเองหรือเปล่าวะแต่มันเก่งมากเลย ตกไปแล้วนะ ตัวกูเป็นคาปิบาร่าแต่ว่าตัวกูอ้วนอะ ว่ามันบังคับตัวให้กูอ้วนเฉยเลย ถ้าตัวกูอ้วนกูไม่เอาแชงคูดมาดีกว่า ฮึบฮึบฟึบ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบเฮ้ยอุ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 ้ย เกือบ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 ตกตะกี้เห็นกระโดดหมด โอ้โหเกือบตุย ฮึบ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 โอเค ฮึบกระโดดเกาะกำแพงสไปเดอร์แมนโอเคกระโดดกลับขึ้นมา เร็วที่สุดอันนี้คือมันเร็วที่สุดไงเลยต้องระมัดระวัง ระมัดระวังมากๆเพราะว่า เดี๋ยวถ้าตายขึ้นมาเป็นเรื่อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดท้ายแล้วเร็วฮึบผ่านแล้ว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  yes แค่ Yes โอเค อีกรอบหนึ่ง คือหลายรอบละ มันสนุกนะเว้ยทุกคน คิดว่ากูได้อะไรวะ ชนะวัวหรือบูมแมลงตะกี้ ตะกี้มันชนะ ตะกี้มันคืออะไร อุ้ย ตกเวน เวนตะไลไฟลุก โอ้ ตาย โอ้ ตาย อุ้ย ตายง่ายจังวะรอบเนี้ย โอเค งั้น เอาจริงขึ้นมาบ้างมา เอาจริงกันเลยมา มั่ว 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 มา ฮึบ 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 โอเค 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 โปรตุเกส รอดไหมเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย รอดอยู่นะ น่าจะ น่าจะที่หนึ่งอะ แต่ว่าน่าจะไปได้อยู่ พอไปได้ พอไปได้ ฮึบ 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 โอเค ฮึบ ฮึบ ไม่รู้ขึ้นแซงที่หนึ่งยังนะ แต่น่าจะใกล้แล้วล่ะ ใกล้อยู่ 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 ใกล้ที่หนึ่งอยู่ ใกล้ความฝัน ใกล้ความฝัน ผู้ที่วิ่งเร็วที่สุด ชนะที่หนึ่ง ใน ใน อันนี้ก็น่าจะชนะกับเรา เออ โอเค โอเคนะผมคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม ก็อย่าลืมกด เดี๋ยวลืมบอก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะผม ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นี้นะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมต่อไปนะครับ โอเคผม คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ